สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Wukong กันนะครับ เรียกร้องกันมาเยอะเลย วันนี้จัดให้ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ Passive Skill ของลิงนะครับ แม้ในเกมจะเขียนว่าเพิ่มอัตรา Critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ จริงๆได้แค่ สิบสอง หน่วยเท่านั้นนะครับผม อันนี้คือรวม rune ไปแล้วนะ อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์กลายเป็นอัตราคริเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ช่วงต้นเกม ต่อมาคือ Passive อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าลิงจะใช้ skill ใดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สอง หรือว่า ulti ulti แค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ มันจะได้รับ buff การโจมตีครั้งต่อไปเป็นตีแรงขึ้นแล้วก็ไกลขึ้นนะครับผมจำนวนหนึ่งฮิต แต่การกด ulti ครั้งที่สองไม่ได้ช่วยให้เราสามารถใช้ passive นั้นได้นะครับ อันนี้ขออนุญาตคั่นนิดนึงนะครับ ulti เนี่ย cooldown จริงๆ สามสิบหก วิใช่ไหมล่ะ แต่ ulti ของ Wukong อ่ะสามารถใช้ได้สองครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นในการใช้ครั้งหนึ่งมันจะได้รับลด cooldown จากพลังแฝง Devil ด้วย รวมไปถึง skill หนึ่ง skill สอง ใน teamfight เราจำเป็นจะต้องใช้ skill หนึ่ง skill สอง อีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเอา Devil มาคุ้มสุดครับก็ skill หนึ่งเป็นการ wind walk และเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ให้เป็นเวลาหนึ่งวินาทีนะครับผม มันก็จะเอาไป combo กับ passive ของมันนั่นแหละที่พุ่งตีได้ ส่วน skill สองนะครับเป็นการกระโดดเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหนึ่งจังหวะนะครับ ก็ใช้ในการเอา passive เหมือนกันนะ ตัว Wukong มีแค่นี้แหละ ส่วน ulti นะครับเป็นการกระทุ้งพื้นนะครับ ทุบพื้นนั่นแหละทำให้ศัตรูรอบตัวติด stun นะครับ แล้วเกิด damage ขึ้น แล้วก็ใช้ passive อีกครั้งหนึ่งในการกระโดดทุบศัตรูนั่นเอง แล้วก็สามารถกดใช้อีกครั้งหนึ่งเพื่อ wind walk ได้นะครับหนึ่งครั้ง เหมือน skill หนึ่งเลย แต่ว่า wind walk ของ ulti จะไม่ได้รับ passive นะครับผม ก็ combo ในการล้วงของลิงมันก็ทีใครทีมันนะครับ ใครจะเข้าด้วย skill สองเข้าด้วย skill หนึ่งก็ได้นะครับ แต่เข้าด้วยหนึ่งเนี่ยมันจะง่ายกว่าเพราะว่า wind walk นั่นเองศัตรูจะไหวตัวไม่ทันนะ ก็พยายามใช้หนึ่งกับสองไปก่อนนะครับ แล้วค่อยกด ulti หลังจากนั้นก็ฟาดศัตรูทุกครั้งที่ใช้ skill ก็สำหรับลิงนะครับใช้ Rampage นะครับในการ cri รุนแรงนะครับผม ก็พลังแฝงใช้แบบนี้นะครับ มันจะลด cooldown ได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ ulti ก็ item ก็ประมาณนี้นะครับ ชิ้นที่ห้าไม่ได้ fix นะครับ จะออกเป็นมุราก็ได้หรือดาบแดงก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ เอาละครับ มาดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับอ่าขอบอกก่อนนะตรงนี้นะครับสำหรับตัว Wukong นะครับที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับ ตัวมันพึ่งดวงค่อนข้างมากนะครับในช่วงต้นเกมนะครับผมคือ damage เราจะกะลำบากมากเลยนะ ก็ถ้าเกิดเป็นตัวแบบอื่นๆอ่ะ damage ที่เรากะได้ว่าแบบจ่าย skill ไปสอง skill ปุ๊บก็จะทำให้ศัตรูเหลือครึ่งหลอดนะ มันก็จะกะคร่าวๆได้ประมาณนี้นะ แต่สำหรับลิงอ่ะมันจะมีโอกาสเสี่ยงเข้ามาก็คือ ถ้าติดคีเนี่ยบางทีมันจะถึงตายได้ แต่ถ้าเกิดไม่ติดขึ้นมาเนี่ยเราโดนสวนตายก็มี อ่า เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเกมเราจะค่อนข้างหน่อมแนมนิดนึงนะ ถ้าเกิดดวงดีติดคีรัวๆก็โคตรโหดเลย แต่ถ้าเกิดทะลึ่งไม่ติดคีขึ้นมาเลยสักครั้งหนึ่งก็ทำใจหน่อยนะครับ มัน ดวงอะตัวเนี้ยก็ถ้าใครอยากเร่งอัตราคีนะครับก็ออกเป็นถุงมือก็ได้นะครับถ้าเกิดเกมตามคือออกถุงมือมาสี่อันเลยนะเพื่อจะรอเอาไว้ขึ้น Slick Sting กับดาบคีใหญ่นั่นเองแต่ถ้าเกิดเกมนำทรงๆไม่ตามมากนะครับก็ออกเป็นคีใหญ่มาก่อนแล้วก็ Broken Spear แล้วก็ไล่ตาม step ไปก็ใครอยากเร่ง damage แบบสูงสุดนะครับก็รัดเอา Oni Arm มาชิ้นสามก็ได้นะครับแล้วก็ทิ้งถุงมือไว้สองอันมันก็อัตราคีใกล้ๆกันละแต่ว่าถ้าเกิดใครรีบอยากได้ Slick Sting ก็แล้วแต่นะครับก็ไอเทมชิ้นนั้นมันจะช่วยให้สามารถดิ้นใน teamfight ได้ค่อนข้างดีนะครับในบางจังหวะเพราะว่าถ้าติดขีขึ้นมาเนี่ยมันจะได้การสถานะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะครับก็ออกเป็นแค่ถุงมือคิมาสองชิ้นก็พอนะมันอัตราคิอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะสองข้างก็ใกล้ๆ Slick Sting ที่มีอัตราคิอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตอนเรายังไม่มีของนะครับก็ไม่ต้องสู้นะครับเรามีของเมื่อไหร่ค่อยไปวิ่งไล่ตบเขาก็ได้นะแต่จริงๆหน้าที่หลักของเราก็คือไล่หาตัวบางๆนั่นเองเกมนี้มันมีตัวบางๆเยอะมากนะครับผมผมเลยกล้าหยิบลิงมาถ้าเกิดอีกทีมเป็น fighter สองข้างแล้วเป็น carry ป่าอะไรเงี้ยแล้วเป็นตัว roam ค้ำแบบหนาเตอะเลยแบบแท้งสามอะไรเงี้ยเอาลิงมาก็ไม่มีทางที่จะเข้าไปล้วงได้นะครับผมก็ด้วยข้อจำกัดอย่างที่กล่าวมานะครับทำให้ลิงมันเป็น meta ที่ค่อนข้างไม่นิยมเท่าไหร่นะครับในปัจจุบันก็เนี่ยนะครับในช็อตช็อตนี้นะครับจะเห็นว่าติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับถ้าเกิดติดขึ้นมาก็เป็นโบนัสนะครับแต่ว่าปกติควรจะติดทุกครั้งนะถ้าติดทุกครั้งเนี่ยมันตายไปแล้วอันนี้ก็ต้องปล่อยให้เพื่อนเข้าไปล้วงนะครับเพราะว่าเรา skill หมดเนี่ยแหละครับมันเป็นฮีโร่ดวงนะครับผมดวงเป็นส่วนหนึ่งของความสามารถจริงๆก็ถ้าดวงดีนะครับก็ได้ kill นะครับแต่ว่าถ้าเกิดดวงไม่ดีบางทีอาจจะโดนสวนตายเองก็มีนะครับในช็อตที่เราวัดใจในการเข้าไปหา carry แม้ว่าเราจะมีอัตราคีอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอยู่ๆมันทะลึ่งไม่ติดขึ้นมาในช็อตสำคัญนะครับเจ๊งครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชมมันไม่ติดให้ผมเลยอ่ะพุ่งทุบสี่รอบไม่ติดสี่รอบเลยครับในช็อตช็อตนี้มีแต่ตีธรรมดาติดออกมาฮิตหนึ่งซึ่งมัน damage ขาดนะครับในช็อตช็อตนี้จริงๆถ้าติดมาให้เราสักทีหนึ่งมันก็พอแล้วนะครับ damage ก็ไม่เป็นไรนะครับไปฟาร์มต่อนะครับไปหาไอเทมอัตราคีมาเสริมให้เราดีกว่านะในบางช็อตถ้าเกิดบวกแล้วไม่โอเคเราบวกไม่ไหวหรือว่าอยู่ต่อก็ไม่ได้อะไรก็ไปหาตังค์ดีกว่านะครับผมอ่าแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับลิงเป็นตัวที่ mana หมดค่อนข้างง่ายนะครับที่เอามาเลนข้างก็จะกลับบ้านค่อนข้างบ่อยนะครับผมแต่โดยปกติลิงเวลาเข้า teamfight นะครับมันก็จ่าย skill หมดชุดหนึ่งมันก็กลับบ้านอยู่แล้วนะเพราะว่าจังหวะที่เข้าไปนัวใน fight ตัวมันค่อนข้างรับ damage ได้ไม่เยอะนะครับรับมาหน่อยเดียวก็เจ็บต้องกลับไปรีแล้วก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ไม่ต้องเอา mana refill มาก็ได้นะครับก็พยายาม wind walk เข้ามานะครับศัตรูก็จะเวอร์เวอร์หน่อยนะครับถ้าเป็นตัวบางๆยิ่งดีนะครับเข้าถึงตัวปุ๊บทุบหัวแตกแน่นอนถ้าเกิดคีออกมา เนี่ยในตานี้เอเลนดอร์จะเล่นลำบากมากเลยนะครับ เพราะว่าทีมเรามีแต่ตัวแรงๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเพนหรือว่าตัวเรานะครับ ก็ในเกมนี้นะครับมีซาต้าคาเฟนี่แล้วก็อีกตัวเป็นเอเลนดอร์นะครับบางถึงสามตัวด้วยกัน คือคุ้มมากเลยที่หยิบลิงมา ถ้าเกิดอีกทีมอ่ะไม่สามารถเกิดได้ทันเรานะ แต่ถ้าเกิดอีกทีมเกิดแบบจัดๆอ่ะคือหยาบ แต่ด้วย comp ที่เขาเป็น carry สองใช่ไหมล่ะเขาก็จะเกิดช้าหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเกมนำเมื่อไหร่เราพยายามช่วงชิงให้เยอะที่สุดนะครับ เขาจะไม่สามารถเล่นได้นะครับ ในจังหวะที่เราแบบมีคิแล้วก็มี item มากพอที่สามารถทุบให้พวกนี้ตายในชุดเดียว ก็ในตอนนี้เรามีคีใหญ่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคี damage ที่เสริมขึ้นมาค่อนข้างแรงมาก ถ้าติดขึ้นมาเนี่ย รวมไปถึงตอนนี้ก็จะเริ่มได้เป็น Broken Spear แล้วด้วย เพราะฉะนั้นไอตัวที่มันบางๆทั้งหลายตอนนี้ผวาเราแน่นอน เพราะตอนนี้เราชุดเดียวแน่นอน ขอทุบ สองสาม ทีก็แตกแล้วนะครับ ถ้าเกิดติดคีหมด อ่า เห็นข้อดีของมันมาเยอะแล้ว อ่า ข้อเสียบ้างดีกว่า ปกติแล้วเนี่ยเวลาอยู่ในเลนอะลิงมันแทบไม่ชนะใครเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นอีกทีมหยิบโอเมนมาคือแบบยกมือกราบโอเมนเลยนะครับผม โอเมนกด skill สองทีเดียวเราก็ไม่สามารถที่จะทำ damage ใส่เขาได้พอแล้วนะ เพราะว่าเราอ่ะจ่ายแบบเป็น hit hit ไง ถ้าเกิดเขากดการ damage ลบ damage ของเราไปด้วย skill สองเนี่ยเราก็ไม่มี damage ต่อที่จะทุบเขาจนตายได้ก็ในจังหวะที่ fight ก็พยายามเข้าไปทุบตัวบางๆนะครับ แต่ในช็อตช็อตนี้คือบ้าจี้ไงอยากช่วยเพื่อนกลายเป็นว่าเข้าไปตัวหน้าแทนนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ เพราะว่าข้างหลังเขาก็เข้ามาไม่ทันเหมือนกัน กลายเป็นว่าเขาเข้ามาเดี่ยวๆนะครับในช็อตช็อตนี้ก็ถือว่า fight ได้โอเคนะครับ แต่จริงๆควรจะรอแล้วก็รอล้วงด้านหลังดีกว่า อ่าทุกคนจะเห็นว่าในคลิปนี้มันเล่นได้ค่อนข้างลื่นไหลใช่ไหมครับ คือเพื่อนเขาเซตเกมกันค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไปในสภาพเกมเสียเปรียบนะครับ ลิงมันลำบากชีวิตมากเลย ในการจะต้องหนีไปหาที่ฟาร์มเพื่อจะมี item หนีฟาร์มเสร็จอีกทีมีแหวนแล้วก็ไม่รู้จะเข้าไปล้วงยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีหลายปัญหาเนาะสำหรับการเล่นลิง ถ้าเกิดเป็น fighter แบบปกติมันจะเล่นง่ายกว่านะครับ อ่าแล้วก็ข้อแม้ไว้นะครับ ถ้าเกิดเกมนำเมื่อไหร่อ่ะมันจะเล่นค่อนข้างง่ายเลย เพราะว่า wind walk ของตัวนี้มันไม่มีอะไรที่สามารถเป็นจุดสังเกตได้ อย่างแบทแมนมันจะมีแว่นใช่ไหมล่ะ คิวเลนมันก็จะมีสายฟ้าตามตัว แต่ว่าลิงอ่ะมันไม่เห็นอะไรเลย ก็ทำให้จังหวะเข้าชาร์จศัตรูนั้นศัตรูไม่ค่อยจะไหวตัวทันนะครับ ถ้าเกิดเขาวิ่งมาใกล้พุ่มที่เราอยู่แล้ว ก็ถ้าเกิดเห็น carry อยู่เดียวๆนะครับ เราสามารถเข้าไปปิด kill แบบโซโล่ได้เลย คือ wind walk เข้าไปทุบหนึ่งทีแล้วรีบกด ulti นะครับ เขาจะไม่สามารถที่จะ reaction ได้ทันนะครับผมซะส่วนใหญ่นะ ก็เวลาโดยรวมก็ประมาณวิหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ตายไปแล้วนะครับ damage ลิงค่อนข้างแรงนะครับ ในจังหวะที่เราเข้าไปล้วงแบบฉาบฉวยนะ ก็ตอนนี้ทีมเราค่อนข้างต่างนำมากๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอีกทีมอ่ะแทบจะโดนกดให้เล่นแต่ในบ้านอย่างเดียวเลยนะ ไม่สามารถเดินออกมานอกบ้านได้ เพราะว่าไม่มีอะไรการันตีแล้วก็เช็คเราได้นั่นเอง เว้นแต่ว่าเราจะโผล่ใน map นะครับ แต่ปกติคนที่เล่นลิงช่ำๆนะครับ เออเขาจะไม่ค่อยโผล่ใน map เท่าไหร่ แต่อันนี้คือแบบเกมค่อนข้างได้เปรียบนะครับ เราเลยไม่จำเป็นจะต้องดักมาก เราเลยเดินเคลียร์เลนเรื่อยๆเลย ไม่ค่อยเป็นปัญหาเพราะยังไงซะเขาก็ไม่ออกนอกบ้านมาอยู่แล้ว ก็จริงๆสภาพตอนนี้ขึ้นบ้านค่อนข้างลำบากนะครับ ก็รอเพื่อนกรุ๊ปกันพร้อมเพรียงกันเอา Dark Slayer เพื่อจบบ้านกันนะครับผมระหว่างนี้ก็หาอะไรทำไปก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนพลาดตายอยู่ก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดบางจังหวะสามารถดักแล้วมีตัวบางๆหลุดออกมาให้เราสามารถเข้าถึงตัวได้เนี่ย เราก็เข้าไปล้วงได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้อง save แล้วก็มีชีวิตรอดกลับออกมาด้วยนะ ไม่อย่างนั้นทีมจะเสียเปรียบ แต่ในช็อตช็อตนี้นะครับ ด้วยความที่เราค่อนข้างโคตรแรงเลยนะครับ ตอนนี้คือทุบทีละ สามสี่ พัน แล้วก็ตัว carry กับโรมมิ่งตายไปพร้อมกันเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ป่าเราพลาดตายนะครับทำให้ช็อตนี้เราก็ไม่สามารถที่จะขึ้นบ้านได้ เลยจำเป็นจะต้องไปเอา Dark Slayer นะครับในช็อตช็อตนี้ถึงแม้ป่าเราจะตายอยู่นะครับ damage เราก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ อีกทีมตายไปอยู่ สาม คนด้วยกัน เพราะฉะนั้นในช็อตนี้เราเอา Dark Slayer ได้ชิวๆเลย ก็ในช็อตนี้นะครับเห็นเพื่อนนัวกันอยู่ สอง คนนะครับผมก็คิดว่าน่าจะได้เปรียบกันแหละ เพราะว่าเราอยู่มากกว่าในช็อตช็อตนี้ แต่ว่าเราก็เห็นว่ายีน่ามันดิ้นมาไง ก็เลยแวะไปสักหน่อยละกัน ก็ไป last shot มานะครับในช็อตช็อตนี้ จริงๆเราดู minimap อยู่ตลอดเวลานะครับว่าเพื่อนทำอะไรกันอยู่ แต่ว่าเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักดูแล้วว่าแบบเพื่อนน่าจะ fight กัน สอง คนไหวนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปช่วยตอนแรกก็เอา Dark Slayer ดีกว่านะ แต่ว่าเมื่อกี้เขาดิ้นมาหาเราเองนะครับ เราไม่ผิดนะครับ ก็เป็นการ last kill ไปอย่างแบบงงๆนะ ก็จ่ายในเลนล่างหรือบนก็ได้นะครับ เป็นการหน่วงให้ creep ตัวใหญ่ให้มันชนไปในทุกเลนเลยนะครับผมก็ทำอย่างนี้แล้วก็ไปหาดักศัตรูนะครับ แต่ส่วนใหญ่อะถ้าศัตรูแบบ safe safe หน่อยเขาจะหนีเข้าบ้านหมดเลยนะครับในช็อตช็อตนี้ แต่ว่าเราก็ไปหาเก็บ kill ให้ได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ในจังหวะขึ้นบ้านเนี่ยถ้าศัตรูอยู่ไม่ครบเราจะขึ้นบ้านได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมเหมือนในช็อตช็อตนี้นะครับเขาพลาดลงจากบ้านมานะครับแล้วเราก็ทุบทีเดียวพอนะ มันแรงมากสำหรับตัวลิง ก็หาจังหวะฉับฉวยนะครับ จังหวะที่ skill ครบๆแล้วเรามั่นใจว่าเข้าไปถึงตัวนั้นเราทุบตายนะครับ ก็เข้าไปล้วงตัวนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็กด skill หนีออกมา เพราะว่า ulti ครั้งที่สองเนี่ยมันก็ใช้หนีได้เหมือนกัน เพราะว่ามัน wind walk แล้วก็ boost ความเร็วในการเคลื่อนที่ในการออกจากดงไฟได้ด้วย ถ้าใช้ต่อกันกับ skill หนึ่งก็สามารถ wind walk ได้เกือบ สอง วิเลยนะครับศัตรูก็เหวอเวอแน่นอนนะครับผม เพราะว่าไม่มีอะไรตรวจจับเราได้นะครับในจังหวะที่เรา wind walk ออกมา ก็เว้นแต่ว่าศัตรูจะมี skill ตรวจจับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลินดิสเอลซูหรือว่าเป็นแหวนอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ระวังตัวไว้หน่อยนะครับผมก็ จี จี นะครับสำหรับเกมนี้จะเห็นว่าเกมค่อนข้างลื่นไหล แล้วก็ตัวลิงค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะ แต่จริงๆอ่ะกว่าจะได้คลิปนี้มาค่อนข้างนานมากเลยนะครับ คือแต่ละเกมเนี่ยค่อนข้างทุลักทุเลนะครับในช่วงต้นเกม แล้วกว่าจะประคองมาถึง late game ที่ทุบแบบทุบ carry หายทุบ mage หายอะไรขนาดนั้นอ่ะก็ลากเลือดกันเลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดใครจะเลือกลิงมาเลนข้างก็ต้องรับความเสี่ยงนิดนึง เวลาอยู่ในเลนตัวเองเนี่ยจะค่อนข้างโดนกดนะครับ ก็พยายามยื้อให้ถึง late game ให้ได้นะครับผมตัวลิงจะเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง damage โหดจัดเลยนะ แต่ว่าต้องล้วงเป็นด้วยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเออจะว่าไงเดียมันพลาดง่ายอ่ะถ้าเกิดเข้าไปปุ๊บล้วงเขาไม่ตายเนี่ยเราโดนสวนตายเองก็บ่อยนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับตัว Wukong ถ้ามีอะไรผิดพลาดในคลิปนี้ไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะเป็นตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ